สวัสดีค่ะ สะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้า วันนี้พามาชมสินค้าเป็นอะไหล่นะคะ อะไหล่ของหัวยอดพานพุ่มค่ะ มีหลายขนาดให้ลูกค้าเลือกนะคะ เบอร์ที่หยิบมาวันนี้นะคะ หยิบหัวยอดของเบอร์เก้า เบอร์แปด แล้วก็เบอร์เจ็ด เทียบให้ดูนะคะ เนื้องานก็ประมาณนี้นะคะ เบอร์เก้าจะเป็นเบอร์ที่ใหญ่สุดนะคะ ส่วนเบอร์แปดกับเบอร์เจ็ดเทียบแล้วมันเป็นเรียกว่าขนาดเท่ากันค่ะ รับชมได้เลยนะคะ เทียบขนาดให้ดูนะคะ ด้านซ้ายเบอร์เก้า แล้วก็ด้านขวาเบอร์เจ็ด เบอร์แปด เบอร์เดียวกันนะคะ ต่างกันประมาณตามนี้เลยค่ะ สินค้านี้ส่งพัสดุก็ได้เรียก Grab มารับก็ได้นะคะ สั่งล่วงหน้าก็ดีค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าทักกันได้เลยนะคะ ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้าค่ะ วัดขนาดความสูงให้ดูนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ